ตอนเนี้ยณปัจจุบันนี่นะคุณพัชรา ถ้าข่าวผมไม่ผิดเนี่ยเรื่องเศรษฐกิจมันพังพินาศแบบเนี้ย ผมถามว่ามันจะมีเงินมาลบกับเราได้ยังไงคุณพัชรา ไอ้เงินที่มัน IMF อนุมัติมามึงอย่าฝันเลยว่ามาซื้ออาวุธ IMF มันมันกระทืบไอ้ฮุนเซนแน่ถูกไหมครับ นั่นแหละเพราะนั้นเนี่ยแต่ว่าเราก็อย่าประมาทมันนะเอาเอาง่ายๆแต่ทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อว่าถ้ามีการปะทะรอบสองเมื่อไหร่เนี่ยเราต้องเล่นมันให้น่วมอ่ะ คือก่อนที่จะก่อนที่มันจะเจรจาเพราะว่าเราจับไตมันได้ว่าอ๋อมึงเล่นแบบนี้ก็คือหาเรื่องทุกอย่างแล้วเดี๋ยวก็จะมีประเทศที่สามที่สี่เรียกเราไปคุยแล้วเราแล้วมันก็จะทำให้เราเสียเปรียบตลอดเพราะนั้นรอบนี้เราทุบมันให้น่วมเลยแล้วค่อยไปเจรจา นะมันไม่จำเป็นหรอกที่โทรมาแล้วต้องหยุดเลยอ่ะถูกไหมครับ
อา ครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าหนนี้ถ้าเขมรมันยังจะเอากับเราอีกนะครับ เอาตรงๆว่ามีโอกาสและฟังท่านรังสีพูดเนี่ยจะโจมตีกับเรา เพียงแต่ว่าจะโจมตี ทางทหาร หรือจะโจมตีทางพลเรือน ซึ่งถ้าโจมตีทางทหารเราก็ต้องขยักหนึ่ง แต่ถ้าโจมตีอีกพลเรือนอีก เราก็ต้องอีกขยักที่มันสูงขึ้นไปกว่านั้น ระหว่างโจมตีทหารท่านรังสีคิดว่าเราควรจะ เอาสักแค่ไหนนะในการกองทัพไทยเราจะต้องหยุดให้เขมรเนี่ยไม่ต้องมาเป็นภัยกับความมั่นคงของไทยได้อีกแล้วนะแล้วเดี๋ยวก็ถ้าถ้าโจมตีพลเรือนล่ะต้องเอาสักแค่ไหน
เอาดีกว่า ผมพูดตามที่ไอ้เสเบิร์ดมันเคยพูด ต้องทำให้มันสิ้นสภาพการคุกคาม อันนี้ทหารก็รู้ดีเขามีแผนอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะโจมตีทหารหรือโจมตีพลเรือนก็ตามทีของไทยถูกไหมฮะเอาเอาให้หมดศักยภาพทางทหารไป
ก็คือต้องสิ้นสภาพการคุกคามและมีของแถมคือบ่อนมัน
มีของแถมคือบ่อน
ใช่ ก็ยิงบ่อนมันให้พังให้หมดมันจะได้เลิกหลอกลวงคนคนทั้งโลก
อืม
ก็
ก็
ที่คุณพัชระบอกอ่ะมินออนไลน์ยังกล้าทำเลย ทำไมประเทศเราถึงไม่กล้าทำอ่ะผมไม่เข้าใจ
ใช่ ทั่วโลกเขาก็แซ่ซ้องอยู่นะตอนนี้ทั่วโลกแซ่ซ้อง
ถูก
แต่เขมรไอ้แซ่ซ้องพม่านะว่าโอ้เอาจริงเอาจริงเพราะว่านั่นก็คือเขาทำลายตึกจริงอ่า
อ่า แล้วคุณเห็นไหมว่าตอนที่พม่าเขาทำลายตึกอ่ะมันก็มีไอ้พวกสแกมเมอร์ ว่ายน้ำตุ๊บป่องตุ๊บป่องมาฝั่งเราเยอะแยะเห็นไหมฮะบางคนก็จมน้ำตายเห็นไหม เป็นพันๆคนเลยนะ ก็คือทั้งไอ้พวกที่เต็มใจกับถูกบังคับอ่ะผมเราก็ต้องมาแยกแยะเพราะนะแต่เราเห็นภาพมันวิ่งออกมากันอ่ะ ตัวใครตัวมันอ่ะถูกไหมครับ เนี่ยเราเราเราเปรียบเทียบว่าทำไมเกาหลีใต้เขากล้าทำเอาคนเขากลับมาเอาทำไม ไม่ออนไลน์ไม่สนใจมันยิงตึก พังยิบหายไปวอดหมด แต่เรานี่โอ้โหเกรงใจฮุนเซนเหมือนกับเป็นญาติผู้ใหญ่
ทีนี้ มาถึงอีกคำถามหนึ่งต่อมาก็คือที่เป็นกังวลน่ะว่า เดี๋ยวฮุนเซนเนี่ยมันจะเอาเงินสแกมเมอร์เนี่ยนะครับมาซื้อนักการเมืองไทยในการเลือกตั้งครั้งต่อไปอ้าวลงทุนสักหมื่นล้านสองหมื่นล้านผ่านการเลือกตั้งได้สสมาก็ควบคุมกลไกอำนาจรัฐได้มีคนเป็นสสเป็นลูกน้องในประเทศไทยก็บงการอยู่ทางเขมรนะมีรัฐมนตรีเป็นอ่าอ่าคนไทยอะไรต่างๆเป็นลูกน้องไอ้ตรงนี้มันก็จะหมดศักยภาพไปด้วยสิก็ไม่มีตังค์ที่จะมาซื้อสสแล้วสิถ้าอย่างนั้นหรือว่ามันมันมันน่าจะวางยุทธศาสตร์เอาไว้อยู่อือฮึ
ครับ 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 ก็นี่ไงคุณพัชระ ผมถึงบอกว่าไอ้พวกสมคบคิดอ่ะมันพยายามให้เปิดด่านอยู่เรื่อยไงถูกไหมฮะ เผลอไม่ได้เผลอกูจะเปิดด่านเผลอกูจะเปิดจุดผ่อนปลนตลอด เพราะมันจะเอาเงินมาซื้อนี่ไงคุณพัชระถูกไหมฮะ
อ๋อ
แล้วตอนนี้ผมรู้คุณพัชระผมได้ข่าวมาเงินเข้ามาแล้ว
อ่ะ
มันซื้อรอบเนี้ยหัวละห้าพันบาทตอนเนี้ยมันจ่ายก่อนสองพัน อีกสามพันคือมันจะจ่ายวันที่เลือกตั้ง
คุ้นมากเลยจ่ายจ่ายล่วงหน้าเท่านี้เลือกตั้งเสร็จมาเอาเท่านี้นี่คือวิถีของคุ้นมากของนักการเมืองไทย
นี่ละ เอาว่าเข้ามาหลายจังหวัดแล้วมีการแจกจริงๆอันนี้มีแหล่งข่าวเนี่ยเขาโทรศัพท์มาบอกผม นี่ไง
ฉะนั้นก็ต้อง follow ตามด้วยความพยายามที่จะต้องให้ให้เปิดด่านให้ได้เร็วๆนี้
ถูกฮะมันต้องทำทุกอย่างอ่ะให้ไอ้สแกมเมอร์มันไม่ตายไง ใช่ไหม เพราะนั้นเนี่ยผมบอกไงไอ้ฮุนเซนน่ะมันมองแล้วว่า จุดอ่อนของเราเนี่ยตอนเนี้ยเหลือประตูเดียวคือ การซื้อเสียงเลือกตั้ง แล้วถ้ามันลงทุนตรงนี้เนี่ยมันคิดว่ามันคุ้มเพราะอะไรฮะ two in one คำว่า two in one คืออะไรถ้ามันซื้อสอสอได้มันคุมได้ทั้งสภาคุมได้ทั้งรัฐบาลเลยนะคุณพัชระ อันเนี้ยไม่ใช่เรื่องตลกหรือไม่ใช่ผมจะมาเต้าข่าว
อืม
เพราะว่าเงินนะมันถูกยึดอ่ะเอาตอนเนี้ยที่เขารวมทั้งหมดมูลค่าประมาณหนึ่งล้านล้านบาทนะ แล้วคุณคิดว่ามันโยนมาแค่หมื่นสองหมื่นล้านมันต้องมีติดใต้เกะมานะตอนเนี้ย ใช่ไหม
อืม
ถ้ามันคุมได้ทั้งสภาคุมได้รัฐบาลนะโอ้โห
อืม
อย่าว่าแต่เปิดด่านเลยผมว่ามันมาสร้างบ่อนในเมืองไทยด้วยคราวนี้
อ่า เหมือนที่เคยพยายามสร้างๆกันหรือเปล่า
ก็นี่ไงก็ผมถึงบอกว่า วันนี้นะ ปีหกเก้าในการเลือกตั้งเนี่ยผมบอกให้ประชาชนเนี่ยเป็นผู้กำหนดอนาคตประเทศนี้เลยนะ ถ้าท่านเลือกพวกไอ้แจกเงินนะแล้วเลือกมันมาเยอะๆเนี่ยเท่ากับท่านทำลายประเทศ แล้วก็ทำลายครอบครัวท่านทำลายตัวท่านด้วยมือของท่านเองนะภายในเวลาประมาณไม่เกินห้านาทีในคูหาเลือกตั้ง เพราะนั้นเราต้องรณรงค์กันเรื่องนี้ว่า รับเงินได้แต่อย่าเลือกมันแล้วต้องต้องอยู่ฝังอยู่ในสมองแล้วไอ้คนแจกเงินคือไอ้พวกเลวไอ้พวกขี้โกงไอ้พวกสแกมเมอร์ นะครับมีเท่านั้นน่ะตอนเนี้ย เพราะ ไอ้ระบอบเนี้ยมันมีอย่างเดียวก็คือ ประชาชนเป็นผู้กำหนด ผู้จะเข้ามาทำงานด้านนิติบัญญัติผู้จะเข้ามาทำงานด้านบริหาร แล้วผมเชื่อว่าไอ้ฮุนเซนมันรู้โถมันอยู่ในมัน มันอยู่ในแวดวงการเมืองที่ประเทศติดกันเนี่ยแล้วผมเชื่อไอ้นักการเมืองที่มัน หนีหนีไปอยู่กัมพูชามันต้องเล่าให้ฟังถูกไหมครับ ว่าจุดอ่อนของเราคืออะไร
ซึ่งตอนนี้ที่ผ่าน ๆ มาเนี่ย ท่านรังสีเชื่ออยู่แล้วไหมว่า ฮุนเซน control ได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วการเมืองไทย ผ่านผ่าน
โธ่คุณพัชระ
ผ่านเงิน ผ่านเงินที่ ผ่านเงินที่ซื้อมาตั้งแต่การเลือกตั้งปี หกหก
เอาแบบนี้คุณพัชระ เอาแค่มันปล่อยคลิปอังเคิลแล้วมันบอกว่าเราจะได้นายกสามภายในสามเดือน ตอนแรกทุกคนหาว่ามันโม้อะแล้วมันเป็นจริงโป๊ะเลยนะ อ้าวผมกับคุณพัชระเนี่ยยังไม่คิดไม่ถึงเท่ามันนะนี่มันพูดแบบโอ้โหมึงพูดแบบนอสตราดามูสเลย อ้าวคุณพัชระสงสัยมา หรือมันขู่มาตลอดนะว่า เดี๋ยวมึงไม่ทำตามกูเดี๋ยวกูจะโยนชื่อมาไอ้สแกมเมอร์ไอ้เงินไอ้ไอ้ไอ้นักการเมืองที่รับเงินสแกมเมอร์ มันบอกนี่มันจะแฉถูกป่ะ แล้วก็เงียบกริบกันหมดล่ะ ใช่ไหมถ้าเป็นเป็นผมเป็นนักการเมืองนะตอนนั้นนะที่ผมอยู่ในสภานะ ผมจะผมจะออกมาด่ามันบอกแน่จริงมึงแฉมาไอ้ฮุนเซนอ่ะถ้าผมไม่มีอะไร ถ้ามึงไม่แฉภายในเจ็ดวันไปแล้วมึงโกหก ถูกก็เปล่า นี่เงียบกริบเลยไง ใช่ไหมแล้วก็ไอ้ฮุนเซนมันจะยิงเราอะไรเราไอ้นี่ก็จะเจรจากอด เอ็ม โอ ยู สี่สาม สี่สี่กอด จี บี ซี สิบสามข้อกอดไอ้ปฏิไอ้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 ปฏิญญาสันติภาพ โอ้โหแบบ เหมือนกับเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์อ่ะใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
ประชาชนไม่ต้องเชื่อผม
อือฮึ
เอาสิ่งที่ผมพูดเนี่ยไปตามย้อนหลังดูได้เลยเพราะเดี๋ยวนี้ไอ้โซเชียลมีเดียมันดูย้อนหลังได้ นะไอ้ไอ้ฝ่ายหนึ่งก็มึงกูก็จะเปิดด่านอ่ะกูเปิดไม่ได้กูก็อ้างว่าญี่ปุ่นแม่งบังคับให้กูเปิดอ่ะไอ้ไอ้ญี่ปุ่นก็บอกว่ากูไม่เกี่ยวมึงมึงมึงจัดการกันเองนี่ไงมันโป๊ะแตกกันหมดอ่ะถูกไหมครับ เอาคุณยามเชื่อผมเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเนี่ยอีกไม่ช้าเนี่ยคอยจับตาดูนะไอ้รัฐมนตรีคนไหนที่มึงมาพูดเรื่องจุดผ่อนปลนกระทืบมันได้เลยรอบเนี่ย
ครับ
ไอ้เนี่ยสแกมเมอร์นะมึงหลุดออกมาเมื่อไหร่
นี่ <chuckles> ท่านผู้ชม ผมละคิดลึกมากไปจากคำตอบของท่านรังสี ที่บอกว่า ฮุนเซนเนี่ยมันรู้แหละว่าจะต้องเปลี่ยนนายกจากอุ๊งอิ๊งมาเป็นใครก็ไม่รู้ภายในสามเดือนนะฮะ แล้วก็คือนี่ นี่ผมก็เลยคิดไปถึงขั้นจะต้องถามท่านรังสีว่า หมายความว่า คุณอนุทินเนี่ยได้มาเป็นนายกเนี่ย เพราะส่วนหนึ่ง ฮุนเซนเป็นผู้ลิขิตด้วยหรือเปล่า
อ่าไม่ใช่ผมผมไม่รู้ว่าคุณคุณอนุทินเราก็เห็นแล้วว่ามาจากพรรคส้มยกมือให้ แต่ผมกำลังบอกว่าไอ้ตอนที่มันปล่อยคลิปอังเคิลเนี่ย ฮุนเซนเนี่ยมันพูดเลยว่าเราจะได้นายกภายในสามเดือนแม้ทั้งตอนนั้นศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ตัดสินอุ๊งอิ๊งเลยนะ ว่าผิดหรือถูกนะคุณพัชระมันแปลกตรงนี้อ่ะ อ้าวแล้วมันพูดตรงแป๊ะหรือว่ามันอาจจะมั่วถูกอ่ะ
อืม อา อาจจะเป็นไปได้มั่วถูก หรือในอันที่จริงอาจจะเป็นไปก็ได้ว่า
อ่า
<chuckles>
ก็นั่นนะผมผมถึงบอกไงว่ามัน
มี คือ ผมใช้คำว่า อา
ผมผมนึกว่ามันแปลกไงว่า ตอนที่มันพูดเนี่ยนะมันปล่อยคลิปพูดปุ๊บเนี่ยตอนนั้นน่ะศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ได้พิจารณาอุ๊งอิ๊งเลยนะ แต่มันเสือกบอกว่าเราจะได้นายกใหม่ภายในสามเดือนเอาคิดดูเลยแล้วมันมันดันได้จริงๆตามมันพูดอ่ะอ่ะคุณว่าแปลกไหมล่ะ
อา ทีนี้พอได้นายกอนุทิน รัฐบาลอนุทินมาแล้วเนี่ย เอ่อ วิธีการดำเนินกลยุทธ์กับทางเขมรมันดูแปลกๆไปด้วยไหม คือวิธีผลของการกระทำว่าดูดูแปลกๆไหมดูไม่
คือแบบนี้ทุก
ไม่ฟาดเขมร ไม่ฟาดฮุนเซน ไม่นั่นไม่นี่สักทีดูแปลกๆด้วยไหม
คือทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมอ่ะก็คือว่าไม่กล้าทำอะไรมัน เอาขาขาดขาขาดก็เฉยประท้วง มันยิงมาอ่ะประท้วง นะ นี่ไงผมถึงบอกว่าเอาแบบนี้ตอนนี้เราอย่าไปหวังอะไรเลย ให้มันเลือกตั้งใหม่แล้วคุณเลือกไอ้พรรคการเมืองที่คุณคิดว่ามันจะมาจัดการไอ้เขมรนี่ดีกว่า คือตอนนี้เราจะไปหวังอะไรเพราะเพราะยิ่งหวังมากยิ่งเสียอารมณ์
<chuckles> ไม่น่าจะมีโอกาส
เสียความรู้สึก
ไม่น่าโอ ไม่น่าจะมีโอกาสแล้วในรัฐบาลนี้ใช่ไหม
ก็ คุณพัชระภาษามวยนะก็บอกว่า ถ้ามันต่อยมันต่อยไปแล้วคุณพัชระมันไม่มาเต้นพิงเชือกเต้นไหว้ครูอยู่แบบนี้ถูกไหมครับ
ดูการพูดบางประโยคของนายกอนุทินเมื่อ เมื่อก่อนน้ำท่วมหาดใหญ่นะฮะ บอกว่าก็ปัญหาไทยเขมรเนี่ยจะจบในสี่ปีในรัฐบาลหน้าอย่างเงี้ยเฮ้ย เอ้า ทำไมมันขยายเป็นสี่ปีแล้วล่ะ
ไม่ก็แปลกันง่ายๆอ่ะนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าถ้าอยากจะให้เขมรเรียกเขมรจบไปก็เลือกเขาภูมิใจไทยอ่ะเดี๋ยวก็จัดการให้ เอาแปลกันง่ายๆแค่นี้ ถูกไหม
อืม อืม
คือสี่เดือนเนี่ยมาแค่ว่ามาโชว์ตัว
อ๋อ
เหมือนกับเขาเรียกว่า นัดบอร์ดกับประชาชนน่ะ ถ้าพอใจก็ งวดหน้าเลือกผม แล้วเดี๋ยวผมจัดการให้สี่ปีหน้า
นี่ให้รองเท้าข้างหนึ่งก่อนหรือเปล่า
เพราะ
สี่ เดือนนี้เอารองเท้าไปข้างหนึ่ง
อ้าว
ถ้าอยากได้อีกข้างหนึ่งเนี่ย <chuckles> เรื่อง
วัน วันนี้เดิมนะ ถนนทุกสายเนี่ยวิ่งหานายกหนูนะนายกอนุทินนะ อ่าเกิดแลนสไลด์มาอาจจะปราบกัมพูชาได้ใช่ไหมแล้วอยู่ยาวเลยคราวนี้ อ่ะก็นายกหนูเขาก็พูดแล้วอ่ะถูกไหมฮะ ว่าเดี๋ยว ไม่เอาว่าจบภายในสี่ปีก็คือแกพูดแบบมั่นใจอ่ะ ว่าเดี๋ยวผมกลับมาเนี่ยคราวนี้รอบนี้ผมอยู่สี่ปีรอบนี้ผมมาแค่สี่เดือน
แต่กองทัพไทยเนี่ยบอกว่าภายใน สี่ เดือนเขาทำให้จบได้นะ ทำไมคุณอนุทินถึงไม่เลือกทำให้จบ สี่ เดือน ถ้าทำให้จบ สี่ เดือนในรัฐบาลนี้เนี่ยคะแนนมันไม่ต้องไปเสี่ยงลุ้นข้างหน้าเลยนะ ไม่ต้องไปหว่านอะไรข้างหน้าเลยนะ อ่ารบกับเขมรเอาชนะเขมรได้ภายใน
ก็ผมนึงบอกไงว่าเอา
สามสี่ เดือนนี้เนี่ยคะแนนมาเป็นกอบเป็นกำได้เป็นนายกอีก แปด ปีเลยนะ
เอาแบบนี้คุณพัชระวันนี้นะ คุณกับผมอ่ะหรือสื่อทั้งหมดเนี่ยช่วยกันรณรงค์ไอ้การเลือกตั้งปีหกเก้าเนี่ยผมอ่ะเสียวสันหลังอยู่ตอนเนี้ย
ยังไงฮะ
ผมกลัวไอ้สแกมเมอร์มันซื้อเสียง ส่วนใหญ่แล้วมันแลนสไลด์เข้ามาเนี่ยบรรลัยเลยนะ เนี่ยผมกลัวมากเลย
ซึ่งมีแนวโน้ม ซึ่งมีแนวโน้มใช่ไหมว่าจะได้แลนด์สไลด์
ไม่ใช่แนวโน้มผมเชื่อไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันทิ้งไพ่ใบสุดท้ายของมันแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดมันซื้อได้พัวเนี่ยมันรอดนะ แต่ถ้ามันได้นายกที่มาไล่กระทืบมันเนี่ยมันตาย ตายตายแบบสนิทอ่ะ
คือถ้าสามารถซื้อได้พัวเนี่ยก็คือรัฐบาลหน้าเนี่ยมาอย่างยังไงรัฐบาลก็ต้องเปิดอะ อ่า หาเรื่องเปิดจนได้
ถูก
ว่าหาเรื่องเปิดด่านจนได้ คุ้ม คุ้มค่ากับ สองสามหมื่นล้าน
ถูก
คุ้มค่า
ถูก อ่ะก็คุณพัชระดูนะ เอาแค่ว่าทุกคนมองว่าวันนี้รัฐบาลเราเอ๊ะทำไมมันไม่กล้าทำอะไรกับกัมพูชาอ่ะกองทัพบอกเตรียมพร้อมพร้อมแล้วเตรียมแผนแล้วแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าทั้งหมดมันเป็นที่นโยบายรัฐบาลถูกไหมครับ คราวนี้ถ้าเรามองมุมกลับหกเก้ามันซื้อได้เลยคราวนี้ จบเลย
อืม
จบข่าว
ทำไมกองทัพของไทยถึงไม่ ไม่ ไม่ action เอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันมีสองเหตุการณ์ที่เขาวิจารณ์กันเยอะถึงแม่ทัพภาคสองอะว่า ทหารขาขาดรายที่เจ็ดเนี่ยก็
ไม่ผมบอกให้นะ
นิ่ง เลย แล้วก็ไอ้ล่าสุดก็เขมรมันมาเอารั้วลวดหนามไปขายเป็นเศษเหล็กนะ นี่ก็นิ่งเลย เอ้า
ไม่
มันทำไมเป็นอย่างนี้
ผมจะบอกให้ว่าในระบอบประชาธิปไตยแบบนี้เนี่ย ทหารเนี่ยมันทำอะไรเนี่ยต้องทำตามนโยบายรัฐบาล ไม่นายกรัฐมนตรีกลาโหมต้องสั่งการ คุณพัชระเข้าใจไหม แต่ถ้าทหารทหารจะทำเองอ่ะทำเองได้เลยนะ หนึ่งคือประกาศโกยันศึกทั่วประเทศ สองเนี่ยทำรัฐประหาร นั่นแหละถึงจะอำนาจอยู่ที่ทหารถูกไหม เพราะนั้นวันนี้เนี่ยไอ้ที่ไอ้กองทัพมันไม่ทำอะไรก็เพราะรัฐบาลมันไม่สั่งไง แล้วการสั่งเนี่ยมันต้องสั่งไปลายลักษณ์อักษรคุณคุณพัชระ ไอ้สั่งด้วยวาจาเนี่ยมันไม่มีผลทางกฎหมายนะ ผมเป็นแค่การไหมผมจะไม่รู้ ไอ้ที่บอกว่าเซ็นเซ็นเช็คเปล่าอ่ะ
อืม
ผมเซ็นเช็คเปล่าให้แล้วจำได้เปล่าใช่ใช่ไหมเขาใช้คำนี้ใช่ไหม
ใช่
ก็ก็เช็คมันเปล่าไงไปขึ้นเงินก็เด้ง
<chuckles>
เข้าใจยัง
ปกติเซ็นเช็กเปล่าเนี่ย คำมันดีมากเลย คำมันทางบวกมากเลยนะ แต่นี่เช็กเด้งมันเป็นทำทางลบเลยนะ
ไม่ใช่ทางบวกทางธุรกิจเขาทางธุรกิจเขาแบบนี้เอาแบบนี้
<chuckles>
กูไม่กรอกตัวเลขมึงไปเองแต่ถ้ามึงกรอกไปเยอะก็เช็คเด้ง เพราะบัญชีน่าจะมีไม่เกินห้าพันบาท
อา
ถูกไหม
อืม
ผมอยู่ในภาคธุรกิจมาผมจะไม่รู้ไอ้ประเภทตีเช็คเปล่าเนี่ยเอามึงไปกรอกตัวเลขเองอยากได้เท่าไหร่มึงลองกรอกเยอะเดี๋ยวเข้าไปก็เด้ง
อืม
ไอ้นี่เหมือนกันกองทัพอะเอาตีเช็คเปล่าให้ผมตีเช็คเปล่าให้ไปแล้วมึงลองกองทัพทำเกินเหตุมึงติดคุกกองทัพอะผบทบรับเละผบทอรับเละ ถูกหรือเปล่า
อืม
นี่ไงคือปัญหา
ฉะนั้นกองทัพก็
เพราะนั้นผมถึงบอกไง
ไม่ต้องคิดเยอะก็รอรัฐบาลสั่ง
ไม่ ผมไม่อยากจะพูดมากคือผมผมไปรับราชการผมรู้ว่าว่า ไอ้มาอีหลอบไหนไอ้นี่เป็นยังไงโถ่เอ้ย อ้าปากเห็นลิ้นไก่ละ เอาเป็นว่า ถ้าคุณอยากจะ ทำให้ประเทศนี้มันรอดไม่ว่าจะเศรษฐกิจความมั่นคงนะคุณดูไอ้พรรคไหนอะที่มันมีนโยบายอะที่มันทำให้ประเทศนี้ไปรอดทางเศรษฐกิจประเทศนี้ไปรอดเรื่องความมั่นคงคุณเลือกมันแลนสไลด์ไปรอบเนี้ยอย่างอื่นคุณไม่ต้องไปคิดละ เพราะถ้าคุณเลือกแบบไอ้ไอ้เดิมๆที่ผ่านมามันก็จะสารวนอยู่แบบเนี้ยนะครับ
อืม
ผมอธิบายฟังเข้าใจหมดแล้วใช่ไหมขั้นตอนของกฎหมายมันคืออะไร ทำไมคนบอกเอ้ยทำไมทหารมึงไม่ทำไปเลยมึงลองทำไปเลยมึงติดคุกอ่ะ
อืม อืม ครับ ตอนนี้เขมรก็เดินเกมนานาชาติอยู่เป็นระยะ ๆ เลยนะเนี่ย นะครับ
ไม่ตรงนั้นนะผมไม่กลัวหรอก
อา
คุณพัชราเห็นไหมว่าไองานประชุม อาเซียน summit ล่าสุดมีอะไรเกิดขึ้น อ่ะคุณพัชราเป็นนักข่าวอ่ะมีอะไรเกิดขึ้น การประชุมอาเซียน summit เนี่ยที่ที่ผ่านมาเนี่ย
หมายถึงตรงไหนครับ
อ้าว
ปฏิญญาอะไรข้อตกลงอะไรต่่าง
ไม่ใช
ๆ
ไอ้ที่มันมีเหตุการณ์ว่ามีมันมีคนจะเดินเข้าไปจับมือกับสีจิ้นผิงอ่ะ คุณเวลาไปหาภาพนี้มาเนี่ยตอนที่คุณจะออกเรื่องเนี้ยตอนที่ผมพูดเรื่องเนี้ยว่าจำได้ไหมอาเซียน summit แล้วฉายออกมา โอ้โหภาพนี้นะผมบอกให้มันเป็นตาบาปตลอดชีวิตเลยนะ
คืออันวาเนี่ยไป เอ่อ ให้ไปชักจูงนะครับ อ่า อเมริกัน โดนัลด์ ทรัมป์ เข้ามา ที่ท่านรังสีได้เคยกล่าวหาเนี่ย บอกว่าอันวาเนี่ยคือไส้ศึกของอาเซียน มา มาเปิดประตูอาเซียน มาทำลายอาเซียน ไปเชื้อเชิญ อ่า โดนัลด์ ทรัมป์มา ฉะนั้นเนี่ยจีนไม่โอเค ประมาณนี้ถูกไหมครับ
ไม่ใช่ประเด็นที่ตอนที่เราเซ็นปฏิญญาเนี่ยจำได้ไหมฮะล่าสุดอ่ะ
ฮะ อ่า ที่โดนัลด์ ทรัมป์บอกว่า เอ่อ ขอเฉพาะอเมริกาเป็น ไม่ต้องให้จีนมา
นั่นแหละ อันนั้นแหละ มันเลยเกิดภาพที่แบบพอจะเข้ามาจับมือหวังอี้วิ่งเข้ามาเลยแล้วโบกมือไล่ คุณเข้าใจไหมไล่เหมือนไล่คนใช้อ่ะ คือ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 ไม่ต้องเกรงใจกันแล้วอ่ะ
อา
แล้วดูหน้าหวังอี้อ่ะแบบจะงับหัวเลยบอกให้
อา หวังอี้นี่โหดอยู่แล้ว
เขา
ถ้าบทโหด อือฮึ
ไม่เขาแค้นกันขนาดนี้อ่ะ อ่ะผมอยากให้คุณพัชระเนี่ยเปิดเทปไปหามาให้ได้ทีมงาน
ครับ
นะครับ
ครับ
เอาภาพนี้ออกมา
อืม
คนไทยจะได้เข้าใจว่าไอ้การสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์เนี่ยเราต้องเริ่มแล้วนะครับ
อืม หมายถึงยังไงท่านรังสีอธิบายต่อนิดหนึ่งว่า
แต่ผม
การสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์เนี่ย หมายความว่าคนเป็นนายก
ก็
คนเป็นรัฐบาลจะต้องคิดอ่านนะ
ไม่ก็ ถูกไง
วาง วางจุดยุทธศาสตร์ไทยดี ๆ ให้อยู่ระหว่างสมดุล
ถูกเพราะว่าไอ้ฮุนเซนตอนเนี้ยไอ้ฮุนเซนตอนเนี้ยมันเล่นเอาประเทศที่สามที่สี่มามาล่อเราด้วย ใช่ไหม เพราะนั้นเราก็ต้องแก้เกมเราเป็นน่ะถูกไหมครับแต่ผมไม่บอกหรอกว่ามันจะแก้ยังไงทางใครทางมันเดี๋ยวผมพูดไปก็หาว่ามึงรู้ดี มึงยังไม่ได้มีสสสักคนใช่ไหมเดี๋ยวมันก็ต้องมาย้อนผมเอาเป็นว่าผมให้ประชาชนดูว่า พฤติกรรมของประเทศที่เขาอารยะเนี่ยแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะไม่เกรงใจเขาเนี่ยแล้วในเวทีโลกเขาไม่เกรงใจเขาซัดกลับมาเป็นยังไง
อืม
เอาผมอยากเอาภาพนี้มาให้ดูคุณพัชรานะต้องเอามาให้ได้
ได้ เดี๋ยวปอ ต่อไป ตัดเป็นคลิปอะไรต่าง ๆ เดี๋ยวจะเอาภาพเนี่ยมาใส่นะครับ ให้รู้ว่า
ใช่
อา อันนี้ก็คือจะได้เห็นปฏิกิริยา
ถูก ผมเห็นนะ
อือฮึ
ผมเห็นนะคุณชลาผมยังคิดนะโอ้โหถ้าเป็นกูนี่แม่งแทบจะเอาหัวซุกตุ่มเลย แต่ว่าทั้งหมดอ่ะมันเป็นการกระทำของมึงทั้งนั้นนะใช่ไหมฮะ
แต่ว่ามันไม่ใช่แค่ เอ่อ อันวาร์ อิบราฮิม ที่ต้องรับกรรมอย่างเดียวอะสิ ก็คนในชาติก็ต้องพลอยซวยไปด้วยนะครับ
เอาก็ก็เหมือนกับไอ้ไอ้กัมพูชาใช่ไหมฮะ ก็ บางคนกัมพูชาวันนี้ก็โคตรซวยอ่ะมีไอ้ฮุนเซนมั่งเป็น นายกอ่ะใช่ไหม มันไปหาจนประเทศมันเป็นรัฐโจรวันนี้ต้องกู้ IMF อ้าววันแบงค์เนี่ยมีแนวโน้มจะล้มอีกสี่แบงค์ แล้วถ้าคิดเดียวถ้ามันล้มเนี่ยมันจะระเนระนาดขนาดไหนคุณพัชรา
อืม ครับ
นะครับก็ก็รอดูกันต่อไปเพราะข่าวผมได้มาเนี่ยไม่น่าผิด ว่าแบงค์มันจะไป
และในไอ้ ตัวของฮุนเซน หรือแม้กระทั่งระบอบฮุนเซน เอ่อ รวมถึงลูกอะไรต่าง ๆ เนี่ย ก็ ก็ไม่น่าที่จะดำรงอยู่ได้นานนักนะ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ ก็คือความหมายก็คือเศรษฐกิจมันก็จะแย่ แล้วคนในชาติอะ ปัจจัยภายในมันก็จะรุมล้อม แล้วเดี๋ยวในอันที่จริงอเมริกาก็ไม่ได้ว่าอยากจะได้ฮุนเซนอยู่ตลอดยั้งยืนยง ในขณะที่จีนก็
ครับ
โอ๊ย โมโหเสียขนาดนี้ จีนก็ต้องหาทาง เอ่อ ดึงขาลงเหมือนกัน
ครับ
ถีบลงเหวได้ก็ถีบแหละนะครับแต่ดึงขาลงดี
คือคือวันนี้เนี่ย
ๆ ก็ก็จะต้องดึง
คือวันนี้อเมริกาเนี่ยไม่เอาฮุนเซนอยู่แล้วเพราะอเมริกากับนาโต้เนี่ยเขารับรองรัฐบาลพลัดถิ่นของสมรังสีถูกหรือเปล่าคุณพัชระ
ใช่ๆ ครับ
อ่าเพราะนั้นเขาไม่เอาฮุนเซนถ้าเขาเอาฮุนเซนเขาจะไปรับรองสมรังสีเพื่ออะไร ที่ตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นจีนเขาก็ไม่เอาฮุนเซนตอนนี้เพราะว่าตอนนี้จีนเขาเลือกเจ้าฟ้าจักราวุธกับพลเอกเตียบัน
อืม
ก็เราก็รอดูต่อไปถูกไหมครับ
ครับ
นี่นี่ทั้งหมดที่คุยเนี่ยก็คือว่าจากการที่คุณพัชระได้ข่าวมาแล้วที่เราคุยผมก็เป็นข่าวของผม
ครับ
เพราะว่า
อา
เราอย่าไปวิเคราะห์ไอ้คนที่ให้ข่าวคุณพัชระเลยเพราะว่ามันไม่ดีมันมันไม่มีมันเหมือนกับผิดมารยาทถูกไหมครับเพราะเขาเขาหวังดีเขาบอกผมก็มีข่าวของผมและประชาชนฟังแล้วผมเชื่อว่าประชาชนก็จะได้ประโยชน์
ครับ